โอ้ยสีสวย Hübsch bist du. Hübsch bist du. Oh, so ganz hübsche. โย เมาเมาโอ้อะไรนิสัยดีด้วยให้รูป Hübsch bist du. Ja, hallo Schatz. Ich hab nicht dabei für dich. Ich hab nicht dabei. เอาแล้วหันหน้ามาหน่อยสิคะ หันหน้ามาหน่อยสิคะ หันหน้ามาให้เห็นหน่อยสิคะ โอ้ hübsch bist du. Ganz hübsche. Ganz handsome. ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ganz hübsche. อ้าวรู้ไหมชาติ ดูดิตัวผู้ตัวเมีย น่าจะเป็นตัวเมียนะ
น่าเป็นตัวเมีย
เออ อย่าไม่ฉันมวยเซียน Hübsch bist. อ่ะแล้วแล้วฉันไม่เห็นหน้าคุณนะคะ Fein bist du. Fein, schöne Augen hast du. Na komm her.
ตัวเมีย
ตัวเมียเหรอ Yeah, hübsch bist du. Jo.